สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนนาฏศิลป์ by ครูครีมนั่นเองค่ะ อ่ะแต่วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องนาฏยศัพท์นั่นเอง แต่เอ๊ะนักเรียนรู้ไหมนะว่านาฏยศัพท์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับโขนละครยังไง อืมงั้นเราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ท่านาฏยศัพท์ก็คือศัพท์เฉพาะที่ใช้เรียกท่ารำค่ะ แล้วก็เป็นพื้นฐานในการฝึกหัดโขนละคร การฟ้อนรำหรือการสร้างสรรค์ท่ารำที่เกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์ไทยด้วยค่ะ ผู้แสดงจำเป็นที่จะต้องเข้าใจในท่านาฏยศัพท์นะคะ เพื่อที่จะสามารถสื่อความหมายออกมา เพื่อทำให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าใจความหมายให้ตรงกันค่ะ การตั้งวง การตั้งวงเนี่ยเป็นการยกแขน ให้ลำแขนนะคะ โค้งเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ค่ะ เราจะไม่หักเข้ามาแบบนี้นะคะ เราจะยืดแขนให้เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ค่ะ ส่วนนิ้วทั้งสี่นิ้วนะคะ ก็คือนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ก็จะเรียงชิดติดกันแบบนี้ค่ะ ส่วนนิ้วโป้ง หรือนิ้วหัวแม่มือนะคะ เราจะงอเข้าหาฝ่ามือแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือการตั้งวงนะคะจำไว้นะคะเด็กๆ วันนี้นะคะครูครีมเนี่ยก็จะมาสอนการตั้งวง สาม ลักษณะด้วยกันก็จะมีวงบน วงกลาง และวงล่างค่ะ งั้นเราไปเริ่มเรียนกันเลย ท่าที่หนึ่งวงบนนั่นเอง วงบนเนี่ยก็คือการยกแขนขึ้นมาไว้ข้างลำตัวแบบนี้ค่ะ ส่วนปลายนิ้วนะคะ อยู่ในระดับหางคิ้วนั่นเอง วัดเลยค่ะ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นั่นเองนะคะ เด็กๆ งั้นเดี๋ยวครูเนี่ยจะให้ชมคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย ท่าที่สองวงกลางนั่นเองค่ะ วงกลางเนี่ยก็มีลักษณะเช่นเดียวกับวงบนนั่นเองนะคะ แต่เราเนี่ยจะลดมือลงมาให้ปลายนิ้วเนี่ยอยู่ในระดับไหล่นั่นเองนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ก็คือวงกลางนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูเนี่ยจะให้ดูวิดีโอในการสาธิตวงกลางกันเลยดีกว่า ไปดูเลยค่ะ ต่อไปนะคะท่าที่สามนั่นเองค่ะ ก็คือวงล่างนั่นเอง วงล่างของเราเนี่ยก็จะมีระดับต่ำที่สุดเลยนะคะ ก็จะปฏิบัติอย่างนี้ค่ะ ก็คือนี่คือวงกลางนะคะ เราจะเลื่อนจากวงกลางเนี่ยลงมาเป็นวงล่างแบบนี้นั่นเอง เราจะตั้งฝ่ามือไว้แบบนี้นะคะ ให้ฝ่ามือเนี่ยอยู่ระดับหัวเข็มขัดตรงนี้นี่ก็คือหัวเข็มขัดนะคะ อ่า นี่ก็คือจะเป็นวงกลางนั่นเอง ต่อไปนะคะครูเนี่ยจะให้นักเรียนไปดูคลิปวิดีโอสาธิตกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย ต่อไปก็จะเป็นการจีบแล้วนะคะนักเรียน การจีบเนี่ยเราจะปฏิบัติอย่างนี้ค่ะ ก็คือนำนิ้วโป้งหรือนิ้วหัวแม่มือเนี่ยมาจรดข้อแรกของนิ้วชี้ค่ะ ข้อแรกคือตรงนี้นะคะของนิ้วชี้ค่ะ ส่วนนิ้วที่เหลือก็คือนิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยเนี่ยเราจะเหยียดตึงคล้ายกับรูปพัดนั่นเองนะคะ พัด โอ้ยเย็นจังเลยอ๋อไม่ใช่นะคะนักเรียนอ่ะแล้วอย่าลืมนะคะหรืออย่าลืมหักข้อมือเข้ามาด้วยแบบนี้แบบนี้ไม่เอานะคะ เด็กๆควรหักเข้ามาอย่างนี้นะคะอ่าวันนี้นะคะครูเนี่ยก็จะมาสอนการจีบห้าท่าด้วยกัน งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ท่าที่หนึ่งก็คือจีบหงายนั่นเอง จีบหงายเนี่ยเราจะปฏิบัติอย่างนี้นะคะ ก็คือจะหงายท้องแขนขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้นิ้วเนี่ยชี้ขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็หักข้อมือเข้าหาลำแขนด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะ เดี๋ยวครูเนี่ยจะให้ไปดูคลิปวิดีโอสาธิตกันเลยดีกว่า ไปดูเลย ท่าที่สองท่าที่สองนะคะ ก็คือจีบคว่ำนั่นเองค่ะ จีบคว่ำนะคะ จะทำตรงกันข้ามกับจีบหงายนั่นเองนะคะ จีบหงายเนี่ยจะชี้ขึ้นด้านบนใช่ไหมคะ ส่วนจีบคว่ำเนี่ยเราจะพลิกลำแขนลงมาข้างล่าง แล้วก็ให้ชี้ลงข้างล่างแบบนี้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอสาธิตกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย ท่าที่สามก็คือจีบส่งหลังนั่นเองนะคะ จีบส่งหลังก็คือการส่งแขนไปข้างหลังแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยเห็นไหมคะ ส่งแขนไปข้างหลังให้ตึงนะคะ แล้วก็พลิกข้อมือขึ้นแบบนี้นะคะ ให้ปลายนิ้วเนี่ยชี้ขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ อย่าลืมหักข้อมือเข้าหาลำแขนด้วยนะคะ นี่ก็คือจะเป็นการส่งจีบหลังนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอสาธิตกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย ท่าที่สี่ท่าที่สี่นะคะก็คือจีบปรกข้างนั่นเองค่ะ จีบปรกข้างนะคะ เราจะยกแขนขึ้นมาอยู่ข้างลำตัวแบบนี้ค่ะอ่าแบบนี้นะคะ ส่วนปลายนิ้วมือเนี่ยจะอยู่ในระดับแง่ศีรษะ แง่ศีรษะก็คือตรงนี้นะคะอ่าแบบนี้นะคะ เราจะปฏิบัติอย่างนี้นะคะ เด็กๆอ่างั้นเราไปดูคลิปวิดีโอสาธิตกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย ต่อไปนะคะท่าที่ห้าท่าสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆท่าที่ห้านะคะก็คือจีบปรกหน้านั่นเอง จีบปรกหน้าเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายกับจีบปรกข้างนั่นเองนะคะ แต่เราเนี่ยจะย้ายจากข้างมาไว้ข้างหน้าแบบนี้ค่ะ ซึ่งปลายนิ้วมือเนี่ยจะเข้า หันเข้ามาทางหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะให้จีบเนี่ยอยู่ในระดับหน้านั่นเองนะคะ แบบนี้ค่ะเด็กๆงั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอสาธิตกันเลยดีกว่าไปเลย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราก็เรียนท่านาฏยศัพท์ไปทั้งหมด แปด ท่าด้วยกัน ก็จะแบ่งเป็นการตั้งวง สาม ท่าและการจีบอีก ห้า ท่านั่นเองนะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมไปปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ กันด้วยนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาด สำหรับวันนี้นะคะครูครีมเนี่ยก็ขอฝากการบ้านเล็กๆน้อยๆดีกว่า ให้นักเรียนเนี่ยไปฝึกปฏิบัติท่านาฏยศัพท์จำนวน สาม ท่า จากทั้งหมด แปด ท่านะคะ ให้ให้นักเรียนเลือกก็ได้ว่านักเรียนชอบนาฏยศัพท์ท่าไหนนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูป แล้วก็ส่งรูปมาในไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย